I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, 'cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it on. Need a hand.
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียง Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมไว เติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับ @MeloTopUp อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ โอเคครับ ยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำทางการเล่นอิกกี้ mid lane นะครับผม สำหรับตัวอิกกี้เนี่ยก็เป็นหนึ่ง mage หลักเลยนะครับที่ผมเอามาใช้ไต่ rank นะเพราะว่าผมคิดว่าอิกกี้มันเล่น solo rank ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่ามันไม่ต้องพึ่ง roam ด้วยนะครับเพราะว่ามันมี skill 2เนี่ยเดินเร็วนะครับส่วน skill 1เนี่ยมันก็แบบ damage แบบเรื่อยๆเลยนะครับผมแล้วเกมนี้เราเจอกับนาตาย่านะครับผมก็ชิวๆนะครับเจอนาตาย่า เพราะว่านาตาย่าเนี่ยเขา skill เรายากอยู่แล้วนะครับ ก็เราใส่เขาได้เลยนะครับ ต้องระวัง skill นิดนึงโยกหลบไอโยกหลบ โดนนะครับแต่ไม่เป็นไรผมอัดชุดใหญ่ไม่ถอยด้วยมาเด้ นาย flick ก่อนก็ถือว่านายแพ้ไปนะถ้า flick ก่อนก็ถือว่ายอมมวยไปนะ ก็โดนผมไปนะ <laughs> damage ของเราเห็นปะมันค่อนข้างที่จะต่อเนื่องมากๆเลยนะครับมันเก่งตั้งแต่เวล2อ่ะคือ mage ฝั่งตรงข้ามขนาดเลือดเต็มก็ยังไม่รอดนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเคลียร์ wave นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวก็ค่อยกลับก็ได้นะครับผมก็ไอ้หมึกนี่มันมาบัง creep นะไม่เป็นไรผมกะจะ skill แต่ creep ตัวหน้านะครับผม เดินเติมบนนะครับ มีบวกหรือเปล่าโจ๊กเกอร์ไอตัวนี้ก็ได้ครับตอดเลือดไปเลยนะครับผมเน้นตอดเลือดโยนโยนโยนดูดิ damage ทนไหวเหรอทนไหวเหรอแทงก็ทนไม่ไหวนะครับ ulti มีนะครับผมแต่เพื่อนเราไปหวันไปแล้วนะหนึ่งนะครับผมสำหรับตัวของเอลสุ ผมกลับกลางทันไหม นาตาย่ากำลังเดินตามมานะครับโยน ulti ช่วยเพื่อนไป ซึมไปหนึ่งลูกนะครับผมแล้วก็ตามไปที่เอเลนดอร์นะครับโยนแล้วก็โยนนะครับผมสวยครับ double kill ไป เรารอ skill 2นะครับเดี๋ยวเราเอานาตาย่าใหม่แต่เหมือนลิกเตอร์จะเข้านะครับถ้าลิกเตอร์เข้าผมเอา โยนโยนเรียบร้อยครับผมตายไปอีกหนึ่งตัวนะครับ มาดิ โอ้ damage ต้นเกมของเรานี่ triple kill นะครับผมช็อตนี้นะ ไม่ใช่แค่ double kill นะครับ มาเดมาเดเห็นปะตัวมันอะโคตรน่ารำคาญนะครับ ในช่วงต้นเกมนะ มันน่ารำคาญไปจนถึงจบเกมอะเพราะว่าตัวมันเก่งนะครับ โยน โยนเอามาเอาไม่เป็นไร ก็นายก็เจ็บไปอะเอามาดิ ก็ไม่เหลือเลือดแท้งแล้วนะ อาเลนกำลังเดินมาตัวนี้มาอีกแล้วครับผม ผมก็ซัดต่อครับผม แล้วก็โยน แล้วก็โยน มาดิ ต้องหนี ต้องหนีอ่ะ ต้องหนีอ่ะเอาผมเอาสุดอ่ะ ผมเอาให้สุดอ่ะ เอาให้เจ็บที่สุดอ่ะ <laughs> สำหรับ skill หนึ่งของอิกกี้นะครับ ตรงกลางจะแรงที่สุดนะครับ มันจะมีวงเล็กๆอยู่ตรงกลางนะครับผม จะเป็นที่แรงที่สุดนะครับ โอ้โห โดนผลักมา แล้วก็โยน โยนแบบไกลๆนะครับผม โยนไกลๆไปเลย มาดิ มาดิ เอามาดิก็แจกจ่าย damage อะ ดอกนี้เข้าไปตึ้มโอ้โหโคตรจะนัวช็อตเนี้ย มาดิ มาดิก็นัวไปนะ ก็นัวไปนะนี่เดี๋ยวเขามี skill สวนแล้วนะ เดี๋ยวตายนะครับผม อ้อมนิดนึง เขาอยู่ในป่าหรือเปล่า โอเค เขาน่าจะกลับนะครับ เอเลนดอร์นะ เอเลนดอร์ ผมโยน ผมเรียบร้อยไปนะ เอเลนดอร์นะ ก็โดนไปโหอย่างนี้รวยครับผม ช็อตนี้ได้ค่าโคตรเยอะนะครับ 3 นาทีผม kill ไป7อะ <laughs> ตรงกลางนะ เรามี ulti นะครับผม เอาไป1ตึ้มเรียบร้อยครับผม ลงไปนอนแดนนะ ลูกเดียว ลูกเดียวนี่ก็คือกลับบ่อ ไปนอนแช่น้ำอยู่ที่บ่อนะ นาตายา เราเดิน gank ต่อเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมแรงมากนะครับ เงินก็นำ เงินก็นำทำอะไรมันก็ดูดีนะครับผม แล้วก็โยน แล้วก็โยน โยน โยน จะไปไหน จับ ลิกเตอร์เอาไปนะครับ อย่างนี้ต้องเอาแล้วล่ะ อย่างนี้ต้องเอา อย่างนี้ต้องเอา เรียกว่าเอาสุด ไม่เน้นทรงเลย ตอนนี้จังหวะนี้ผมไม่น่าจะรอดเรียบร้อย เอาเยอะไปหน่อย 4 นาทีตอนนี้ผมจัดไป9 kill แล้วนะครับ โคตรเดือดนะเกมนี้ แบบเล่นแบบ ถ้าทีมเล่นต้นเกมอย่างนี้ก็คือผมสบายอ่ะ คือผมยิ้มอ่ะ เพราะว่าตัวผมเนี่ยคือ damage มันจัดอยู่แล้วไง ผมเดินใส่แบบเนี่ยเห็นไหมคือมันเป็นตัวที่เดิน gank โหดมากนะครับ เนี่ยอัดเลย ไม่สนไม่กลัว ไม่กลัวนะครับผมโยนไปเดี๋ยวโยนแบบโยนให้เจ็บอ่ะโยนให้เจ็บแล้วก็กลับบ้านนะ ไม่ต้องกันนะป้อมนี้ยังจะกันนะ ลิกเตอร์พร้อมปะพร้อมปะทะเอ้า ยุ่งละ ผมว่าไม่รอดช็อตนี้ เรียบร้อย เอามาให้ตายนะเพื่อน เกิดมาพร้อมกับความโมโหครับ ต้องเอามันอีก ทำไมอ่ะ มา โยนเข้าไปดิแจกจ่าย damage จัดให้อิ่มๆ จัดให้เต็มๆหนึ่งลูก จัดให้เต็มๆหนึ่งลูก อะไรล่ะนาตาย่า ไม่ต้องแอบ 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 ผมเอาหมด ผมบอกเลย เกิดมาพร้อมกับความโมโหนะ ไปดี ตอนนี้ไป 10 kill แล้วนะครับผม assist ไป 4 นะ แต่ว่าตายไป 2 นะ ก็คือเดือดอยู่นะครับ เลนบนนี่ยังไงครับผม ตรงนี้ได้นะ มาดิเอเลนดอร์เก่งนะเหรอ ฮะ ฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโจ๊กเกอร์มานะ ก็ถอยๆนิดนึง เนี่ยโยนโยนถอยๆนะ เพราะว่าตัวเรามันโยนไกลอยู่แล้วนะครับสำหรับ skill 1เรานะ เผื่อใครยังไม่รู้ว่าทำไมผมถึงแบบโยน skill ได้รัวๆนะครับ ถ้าเกิดเราแปะ skill 2โดนแล้วนะครับ แล้วเราโยน skill 1เนี่ย stack ข้างล่างมันจะไม่ลดนะครับ stack แดงๆเห็นปะแต่เนี่ยคือมันลดนะครับ เพราะว่าเราแปะ skill 2ไม่โดนนะครับผม เอาไป1เจ็บอุ้ยไปเลยนะครับ แล้วก็ได้ดิ อะไรเนี่ย โอ้โห มันสวนว่ะ มันสู้ว่ะ ไอเด็กคนนี้มันสู้ <laughs> เอลสุอิกกี้นะอย่างเดือดนะครับ damage ระยะไกลนะโจ๊กเกอร์นี่คือไม่ไหวอะผมบอกเลย ยืนไม่ไหวอะ เดินกลางต่อครับผม ตัดเลือดไม่ออกนะครับ ตัดเลือดคืออะไร ไม่สนใจนะครับ ไปที่ damage ล้วนนะครับผม จังหวะนี้นาตาย่ากำลังบวกอยู่ ผมมา แล้วก็โยน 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 เรียบร้อย โยนลูกละพันนะครับผม โคตรจะแรงนะ ลูกละพันเนี่ย ก็คือแบบโยนเรื่อยๆอะ เลือด 6-7 พันก็ไม่รอดนะครับ <laughs> ถ้าเกิดมา โดน โยนเรื่อยๆนะครับ เนี่ยโยนต่อ โยนต่อ ไม่สนใจอ่ะ ไม่สนใจ มีเกาะแล้วไง มีเกาะแล้วก็โยนอยู่ดี แต่ทีนี้ก็สนใจที่หนึ่งเดี๋ยวเอเลนดอร์มันเอาเยอะนะครับ ถ้าโยนไม่โดนตรงกลางก็จะไม่ค่อยแรงนะครับผม ต้องโดนตรงกลางนะถึงจะแรงนะฮะ ฟาร์มไปก่อนได้ไหม เล็กตาบอก <laughs> เริ่มไม่ไหวนะ บวกกันเยอะเกินไปแล้ว มงกุฎมาแล้วครับผม ตอนนี้คือมงกุฎมานี่คือ ulti ลูกเดียวเนี่ยโจ๊กเกอร์นาตาย่าครึ่งหลอดนะครับ ก็คือแบบยืนกันไม่ไหวนะ ยืนกันแบบขาสั่นนะเอาผมชาร์จเลย เจอนาตาย่าผมชาร์จ ผมอัดต้องระวังเขาสวนนิดนึง แล้วก็ skill ดักหน้าไปหนึ่งที เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเบาหน่อย เบาได้เบา เบาได้เบานะใจเย็นใจเย็นค่อยๆคุยกัน นี่เพื่อนเราเริ่มไม่ไหวแล้วทุกคน แต่ผมยังไหวอยู่นะครับ เพื่อนเราเริ่มถอดใจ <laughs> อย่าไปถอดใจดิเพื่อน สู้สุดใจนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปที่ไอ้นี่เลยดีกว่านะทุกคน นี่ สมุดเขียวนะครับ เอาแบบแรงๆไปเลยของกันไม่ใช้ด้วย เอาไปหนึ่งเติม ปัง โอ้โหถ้าปลาหมึกไม่โล่นะ เรียบร้อยผมบอกเลย แต่อะไรเนี่ยไอ้โจ๊กเกอร์ตัวนี้ ไม่ยอมเลยนะ โหเสียดายอะ กันไว้บนครับ คือเราก็ฟาร์มไปด้วยนะ ไม่ใช่บ้าบวกอย่างเดียวนะครับ บวกไปด้วยฟาร์มไปด้วยแล้วมันจะรวยนะครับผม อย่างนี้ต้องเอาหนึ่งเติมปะ เอาไป เอเลนดอร์มันหลบได้นะครับ ก็เอาไปเดเอาไปเดโยนแจกจ่าย damage แจกจ่าย damage เอาไปตั้มเรียบร้อยครับผมลงไปนอนแดนปลาหมึกนะ โดนระเบิดลง <laughs> ทีมผมเนี่ยมีทั้ง sniper แล้วก็ระเบิดนะครับก็ทีมสงครามอ่ะก็ทีมสงครามอ่ะแล้วทำไมหรอ วิตายปะเนี่ย โจ๊กเกอร์ลำปุ๊บชึบหลบไปหนึ่งที เอ้ยอเลนมา อ๋อก็ต้องตายอะดิอย่างเงี้ย เฮ้ยเอลสุฆ่ามัน ไงเอเลนดอร์ฮิกเตอร์พึบไปหนึ่งที หลบเหรอ โอ้โหได้ปะเนี่ยเพื่อนเพื่อนได้ปะเนี่ยเพื่อนต้องเอาให้ได้นะเพื่อนตาม ต้องได้แล้วล่ะชึบปุ๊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 บเรียบร้อย เอาดิตอดเลือดดิครับ งานตอดเลือดนี่คืองานหลักของเราเลย งานตอดเลือดเนี่ยงานโยน เลือดฝั่งตรงข้ามให้ลดลงนะครับ โยนเยียคีปก็ง่ายนะครับสำหรับตัวของอิกกี้นะ ก็ ใครที่กำลังหาใครที่เป็นผู้เล่น mage กำลัง solo rank อยู่อะแนะนำครับอิกกี้ตูเลน2ตัวนี้นะ สบายถ้าเล่นเป็นคือสบายครับก็คือแบบไต่ rank สบายอะ ลิเลน่าอีกก็ได้นะ ผมให้3ตัว mage solo rank อะ ไอ้โจ๊กเกอร์นี่มันเหมือนจะมีปัญหาหรือเปล่า เหมือนจะมีปัญหาหรือเปล่าก็ไปหนึ่งลูกถ้ามีปัญหา ก็เอาไปหนึ่งลูกนะ กลับไปนอนแบบพักมือที่บ่อนะครับน้องโจ๊กเกอร์ช็อตนี้ โยนไปที่นาตาย่าแล้วก็ไล่ล่า น้องเขาหนีไปได้ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรมาสมุดเรามาแล้ว ให้ความรู้แก่น้องปลาหมึกหน่อย เรามีตำรามาฝาก ไม่ใช่สิเรามีความรู้มาฝากมีใครอยากได้ไหม เคลียร์เลนนะครับโยนระเบิด3ลูก creep ตายหมด โคตรจะแรงดาบแดงต่อเลยครับผม โยนโอ้ย2ลูกพอนะ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมถึงออกดาบแดงนะดาบแดงอ่ะจะทำให้ไอ้อิกกี้โยน ulti 2ลูกตายนะครับเพราะว่าเราจะได้ passive ของดาบแดงมานะเอ้ยอะไรอ่ะ ไปก่อนเลย ตึ้มเรียบร้อยหาย <laughs> อันนี้ยังไม่มีดาบแดงนะคือมีดาบแดงนี่คือ damage แบบคือ2ลูกอ่ะ2ลูกโจ๊กเกอร์ตาย2ลูกเอเลนดอร์ตาย2ลูกนาตาย่าตายนะครับพวก mage พวก carry อ่ะก็โดน2ลูกอ่ะเตียตายนะครับ เราเอาแค่ passive ของดาบแดงมาใช้ โอ้โหโคตรแรง <laughs> โยนแค่ลูกเดียวนะ skill 2แล้วก็โยน skill 1ลูกเดียวก็คือตาย อะไรอ่ะมาดิมาดิก็โยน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  <laughs> แทงก็ยืนไม่ไหวเอ้ยอย่าเอามาให้กันดิ ถอยก่อนก็ได้นะเพื่อนนะ ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น โอเค เดี๋ยวเรากลับไปเคลียร์ wave กลางก่อนก็ได้นะครับผม ไม่ต้องรีบร้อนไปยังไงเกมก็เป็นของเรานะเพื่อนๆไม่ต้องรีบ โห เกมนี้ฆ่ากันเดือดจัดรวมแล้ว2ทีมนะ ฆ่ากันไป52ตัว ตึม เขามีเกาะกันนะถ้าเกิดไม่มีเกาะกันนี่โคตรแรงผมบอกเลย มาดิมาดิโยนเข้าไปดิโยนเขายับ โยนให้ยับ จะเวทแรงนะครับต้องปลดเกาะก่อนนะครับถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามมีทอยก็ต้องปลดทอยก่อนนะครับแล้วถึงโยนเวทนะมันถึงจะแรงนะครับผม skill 2ให้ได้แล้วก็โยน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 โยนให้เจ็บโยนให้เจ็บโยนให้เจ็บเจ็บไปเจ็บแล้วซ้ำดิแต่มันเป็นหมึกอะดิผมไม่ค่อยอยากซ้ำอะไรแต่เพื่อนบอกซ้ำเลย ซ้ำก็ซ้ำซ้ำก็ซ้ำมาดิมาดิ โดนไปนะโดนไปนะ เขาเรียกว่าใส่นัวเขาเรียกว่าใส่นัวนะเคสบอกอะไรวันนี้เดินออกมาถึงไม่ได้ไปไหนก็เจ็บอีกแล้วอ่ะเพื่อนเราเปิด map ไม่ได้เลยไม่ให้เปิดไงก็ไม่ <laughs> ให้เปิดไง เอาไปหนึ่งลูกนาตาย่าไม่โดนนะครับถ้านาตาย่าโดนนี่ก็คือแบบ อะไรเปิด ulti แล้วยังไงต่อเปิด ulti แล้วยังไงการบ้านเหรอ หืม หืม วิมันเปิดเกาะนะมันเลยไม่ตายนะครับ อะไรโจ๊กเกอร์ เฮ้ยหมันมากหมันมากนี่อ่ะนี่นะเอาไปอีกหนึ่งลูกโอ้โหน้องเขาไม่เดินนะผมน่าจะโยน ulti ช้าๆนะคือตายอ่ะนาตาย่าถ้าผมโดนเฮ้ยอะไรอ่ะฉุนเหรอโมโหเหรอ ชึบ โจ๊กเกอร์เริ่มโมโหแล้วนะช็อตนี้ เดี๋ยวเรากลับก่อนนะครับผม แย่แล้วทุกคนฮึบ5เรียบร้อย โอ้โหฟิกอย่างนี้ด้วยเรียบร้อยก็ให้เขาไปนะครับ <laughs> มาตอนนี้เรามีดาบแดงแล้วนะครับผมดูดิ โยน skill 1ลูกก็ 2,000 นะครับดาบแดงนะโคตรโหด เอาไป ไม่ทันนะครับเดินเร็วไปหน่อยนะ skill 1เรา ใกล้ไปนิด เดี๋ยวผมขอเก็บ ulti ทั้ง2ลูกก่อนเดี๋ยวขอโชว์พลังดาบแดงหน่อยดิ <laughs> จะได้โชว์หรือเปล่านะดาบแดง กว่ามันจะได้ item ชิ้นนี้มันใช้เวลานานมากอะเพราะว่าแบบกว่าจะได้สมุดเขียวกว่าจะได้ดาบแดง คือผมไม่ค่อยแนะนำไม่ออกนะไอ้2 item ชิ้นเนี้ยคือราคา2ชิ้นก็ 6,000 อะตีไปเลย 6,000 คือแพงมากนะ 6,000 อะ นี่อะไรวะเนี่ยข้างบนมีอะไรกันเนี่ย มีอะไรกันเฮ้ยทำไมมันไม่ลดเลยวะไอ้หมึกมันโดดใส่เกาะให้พอดีนะเมื่อกี้เนี่ย โหนัวเดี๋ยวตรงเนี้ยตรงนี้ก็นัวเดี๋ยวตรงนี้ก็นัวกันนะเดี๋ยว นัวเฮ้ยไอ้สองตัวนั้นก็เนียนนะเดี๋ยวตรงนี้นัวแล้วสองตรงนั้นเนียนนะเดี๋ยว ต้องรีบกลับปะดิอย่างเงี้ย เพื่อน ผมไปผมมาละ อะไรเอเลนดอร์ มาเดี๋ยวกันเวทก็เอาไม่อยู่นะผมบอกเลย โยนเคลียร์ creep ให้หมดเอลสุโดนไปดิกันเวทก็โดนเอลสุอยู่ดี กันผมแต่ไม่กันเพื่อนผมนะผมบอกเลย <laughs> คือทีมเรามีเวทแค่คนเดียวอะแต่เขาเลือกที่จะออกกันเวทเพื่อมากันผมมันก็คิดดูดิเขาโดนผมไปขนาดไหน แบบไม่ไหวกับ damage อิกกี้อะ <laughs> แล้วน่าจะได้แล้วนะ dark ตัวนี้ก็น่าจะแบบฟินๆนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมมี ulti 2ลูกอะ ผมอยากโยนให้ทุกคนดูอะว่ามัน2ลูกตายอะ เราเจอเหยื่อแล้วครับผมเราเจอเหยื่อแล้วครับผม ตึม ขออีกลูก เอ้ย อีก มันมีเลือดเด้งขึ้นมานะมันน่าจะกด Recovery Plus ไปนะทุกคนไม่งั้นมันตายแล้วจริงๆ2ลูกอะยังไงก็ต้องตายนะเอ้ยอะไร อุ้ย โดน skill 2ระเบิดตายนะครับนี่เดี๋ยวผมจะให้ดู damage เห็นปะ 1,600 1,600 1,600 2,000 2,000 เห็นปะ damage มันจะแรงขึ้นเห็นปะ คือดาบแดงอ่ะมันเอามาแค่ใช้ passive นะครับแค่นั้นเลย ไม่ได้เอามาใช้อะไรเลยนะมันแค่ใช้ passive อะไอที่เลือดต่ำกว่า 50% อะจะโดนแรงขึ้นอะแค่นั้นนะครับที่ผมเอามาใช้นะ โยนครับผมโยนเข้าไป โยนเขาเรียกว่าโยนหินถามทาง โจ๊กเกอร์โดนโยนเข้าไป2ลูกอะกลับบ้านอะคือกลับไปนอนซึมที่บ้านอะผมบอกเลย แล้วเพื่อนผมกำลังจะจบเกมนี้โอเค <laughs> ก็ ยังไม่ได้เห็นนะครับผมสำหรับโยน ulti 2ลูกตายเพราะว่ากว่ามันจะได้มันได้ช้ามากๆนะสำหรับดาบแดงนะครับผม ก็ เสียดายอะไม่ได้ทำให้ทุกคนดูนะครับ ก็ MVP เกมนี้ก็น่าจะเป็นผมหรือเปล่านะครับผมก็กดมาในโหมด COV นะครับก็ประมาณ 1,300 ไปเปิด 1,400 นะครับMVP ก็เป็นผมนะครับ damage อยู่ที่ 34% นะครับผมค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับ สำหรับการเล่น mage นะครับผม อิกกี้มันเป็นตัวที่ damage teamfight ค่อนข้างโหดนะครับก็ผมเล่นอิกกี้แล้วก็ทำ damage ประมาณเนี้ยแทบจะทุกเกมนะครับ ก็มีบางทีก็40กว่าก็มีนะครับผม อู้ เราเจอกับเม็ดส้มด้วยนะครับผมคือนาตาย่านะแต่โดน <laughs> ผมเม็ดเขียวไปนะก็ถือว่าได้สู้อยู่นะครับผมแต่เขาก็ตายไป10ตัวเลยนะ <laughs> ก็ถือว่าได้คอนเทนต์นะครับผมคลิปนี้โอเคถ้าทุกคนชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ